และตอนนี้นะคะกูก็พาทุกคนมาอยู่กันที่โบเบโอเคแฟชั่นมอลล์นั่นเองค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ตรงกันข้ามกันเลยนะคะ กับโรงแรม Prince Palace นั่นเองค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ เดินทางมาง่ายมากๆเลย และที่สำคัญเลยคือ มีที่จอดรถอย่างกว้างขวางด้วยอำนวยความสะดวกให้ขนาดนี้เลยนะคะ แต่สาระสำคัญเลยค่ะ คือกล้วยจะพาทุกคนค่ะมาสวยซะกันที่ Serenade Clinic นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นสถาบันเสริมความงามโดยที่ไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมแต่อย่างใดเลยนะคะ ซึ่งเขาอยู่ที่ชั้นสองแน่อะอยากจะรู้แล้วว่าที่คลินิกนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ตามกล้วยมาเลยค่ะ กลับเข้ามาสู่ช่วงนี้กันแล้วค่ะกับช่วงของนวัตกรรมกับความสวยค่ะ ช่วงนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมทุกๆคนค่ะ มาพูดคุยกับคุณหมอผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องราวของนวัตกรรมต่างๆนะคะ และตอนนี้นี่คุณหมอก็พร้อมแล้วด้วยค่ะ ไปพบกันเลยดีกว่าค่ะกับคุณหมอวิรัตวงศ์ศรีตรัง หรือว่าคุณหมอวิมนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่าคุณหมอวิมค่ะสิ่งที่อยากจะถามอยากรู้เลย เพราะว่านวัตกรรมของไทยเราเนี่ยคือมีเยอะแยะมากมาย แล้วสิ่งที่อยากจะรู้จริงๆ เพราะผู้หญิงเราเป็นห่วงกันมากคือเรื่องของไขมันส่วนเกิน ตอนนี้เนี่ยมีนวัตกรรมอะไรแบบเข้ามาแล้วบ้างคะ
ครับเอ่อการกำจัดไขมันส่วนเกินนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นปัญหามากนะครับ เรามีหลายวิธีด้วยกัน
ค่ะ
อย่างเช่น การฉีดสมะสลายไขมันเฉพาะจุด เหมือนที่เราทราบว่าก็คือการฉีด meso fat นะครับ
อ่าใช่ค่ะ
หรือว่าการฉีด carboxy เป็นแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปนะครับ
อืมค่ะ
หรือไม่การนวดนะครับ โดยอาศัยเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพนะครับในการนวดเพื่อลดปริมาณไขมันนะครับ
ค่ะ
แต่มีนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือการสลายไขมันโดยใช้ Vaser นะครับผม
เวเซอร์อันนี้เหมือนเคยได้ยินแต่ยังไม่รู้ลึกๆจริงๆแล้วว่ามันคืออะไรกันแน่มันเป็นยังไงคะ
ครับ ครับการดูดไขมันแบบ Vaser นะครับเป็นการดูดโดยอาศัยคลื่นความถี่สูงที่เรียกว่าอัลตราโซนิกนะครับ
ค่ะ
ก็วิธีการไม่ยากครับเราเจาะรูนะครับเล็กๆประมาณครึ่งเซนนะครับใส่ท่อเพื่อสลายไขมันให้เหลวเป็นน้ำนะครับ
อืม
โดยที่ท่อตัวนี้จะไม่ทำลายอวัยวะใกล้เคียงนะครับหลังจากนั้นเราก็ใช้ท่อดูดออกมานะครับคราวนี้ก็จะเห็นผลชัดเจนดูดไขมันลดลงออกมาเลย
ค่ะ อ๋อ ในการทำ Vaser นี้เราต้องใช้ระยะเวลาในการทำสักนานสักเท่าไหร่คะ
ก็แล้วแต่ส่วนนะครับบางคนทำส่วนเล็กก็ใช้เวลาไม่นานครับประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงครับแต่ถ้าเกิดปริมาณมากกว่านั้นอย่างเช่นส่วนท้องส่วนขาที่ต้องทำหลายบริเวณนิดนึงก็อาจจะต้องใช้เวลานานขึ้นครับผม
อืม อ๋อ อืม พูดอย่างนี้แล้วเนี่ยคืออยากรู้แล้ว ถ้าสมมุติว่ามีสาวๆสนใจอยากจะเข้ามาทำมันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะในการที่จะมาทำ Vaser ในครั้งนี้
ครับ ก็แนะนำให้ศึกษาข้อมูลนะครับแล้วก็เข้ามาปรึกษาแพทย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้องการที่จะกำจัดไขมันส่วนไหนแจ้งนะครับแล้วก็เราประเมินตรงกันว่าสามารถทำได้ระระดับไหนบ้างนะครับแล้วก็แจ้งเรื่องของโรคประจำตัวนะครับประวัติการทานยาที่ปัจจุบันอยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญอยากจะต้องงดพวกวิตามินอาหารเสริมนิดนึงครับพวกวิตามิน
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อี น้ำมันตับปลากิงโกะพวกนี้ครับเพราะว่าอาจจะทำให้ช้ำได้มากนะครับ
ค่ะ อืม คือถ้ามันช้ำคือเป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่นอน
ใช่ครับผมแต่ว่าโอกาสช้ำก็น้อยนะครับอืม
อืม อ๋อแต่นี่ก็ถามแทนสำหรับคนที่กลัวเข็ม เพราะว่ารอบข้างนี่ก็กลัวเข็มกันเยอะมาก ถ้าสมมติเขาแบบอุ๊ยไม่อยากเจาะไม่อยากทำอะไรอย่างนี้เลย มันมีวิธีไหนบ้างคะที่จะหลีกเลี่ยงในการเจาะลงไปดูดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับถ้าเกิดกลัวเข็มเลยก็หมออาจจะมีวิธีอื่นอย่างเช่นการนวดนะครับโดยใช้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพนะครับที่สามารถส่งพลังงานลงลึกถึงชั้นไขมันลึกๆนะครับเพื่อให้ร่างกายเกิดการสลายไขมันแล้วก็กำจัดเองได้นะครับเราสามารถทำเป็นบริเวณเล็กๆได้อย่างเช่นท้องเอวนะครับขาพวกนี้ได้หมดเลยครับ
อืม คือเป็นแค่เครื่องนวดอย่างเดียว
อืม ใช่ครับผม
แล้วสองอย่างเนี้ยคะคือมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
ครับผมก็คือถ้าเราดูดไขมันนะครับก็เป็นการกำจัดไขมันทันทีคือสามารถเห็นปริมาณที่ดูดออกมาได้เลยแต่ถ้าการนวดก็ต้องใช้เวลาในการทำต่อเนื่องแล้วก็สม่ำเสมอด้วยครับถึงจะได้ผลชัดเจนครับผม
อืม แต่ถึงไงก็คือได้ผลแน่นอน
ใช่ครับ
อ่านะคะก็นี่ก็รู้แล้วสำหรับคนที่อยากกำจัดไขมันส่วนเกิน ต่อมาดีกว่าคุณหมอคะเรื่องนี้นี่เป็นปัญหาที่ผู้หญิงชอบมากๆเลย คือเวลาถ่ายรูปมาปุ๊บ อุ๊ยรู้สึกหน้าบาน แต่จริงๆแล้วหน้าเล็กมากแต่ในบางคนก็รู้สึกว่าหน้าบานจริงๆ
อืม
อยากจะหน้าเล็กเนี่ย
อืม
มีวิธีการทำอย่างไรให้หน้าเรียวขึ้นไหมคะ
ครับก็อยากจะแนะนำว่าอันดับแรกเราต้องประเมินก่อนว่าลูกค้าเนี่ยมีลักษณะหน้าบานจากสาเหตุอะไรนะครับโดยหลักๆก็อาจจะเป็นไปได้สี่อย่างนะครับอย่างเช่นบางคนแก้มเยอะเป็นจากไขมันนะครับทำให้ดูหน้าบานนะครับ
อ่า ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนกรามเป็นจากกล้ามเนื้อที่แข็งนะครับตรงกล้ามเนื้อกรามชัด
ก็คือเคี้ยวอาหารเยอะอย่างนี้
ใช่ ใช่ครับผมคือสังเกตง่ายๆจากการให้เขากัดฟันก็จะเป็นก้อนนูนขึ้นมาบริเวณกรามนะครับแสดงว่ากล้ามเนื้อค่อนข้างมัดใหญ่นะครับหรือไม่บางคนมีโครงสร้างกระดูกกระดูกกรามเองที่ใหญ่อะครับโดยธรรมชาติอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า ค่ะ
อาจจะเป็นจากเรื่องกระดูกนะครับสุดท้ายก็คือบางคนอาจจะมีเรื่องของต่อมน้ำลายที่ค่อนข้างใหญ่ใช่ครับแต่ว่าก็เจอไม่มากครับผมซึ่งการแก้ไขเราก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าสาเหตุของเขาเป็นจากอะไรครับผม
อืม ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นจากแก้มเยอะๆไขมันก็อาจจะใช้วิธีการอย่างเช่นฉีดเมโสลดไขมันนะครับที่แก้มได้นะครับ
อืม
เป็นจากกล้ามเนื้อกรามนะครับก็ต้องอาศัยการใช้โบท็อกซ์เพื่อฉีดลดขนาดกล้ามเนื้อลงนะครับแล้วก็ถ้าจากกระดูกเองจริงๆจากคนที่มีกระดูกโครงสร้างกระดูกที่ใหญ่เนี่ยครับมีการศึกษาพบว่าถ้าเราใช้การฉีดโบท็อกซ์ต่อเนื่อง สามถึงสี่ ครั้งเนี่ยโครงกระดูกเราสามารถปรับให้มีขนาดเล็กลงได้ตามขนาดกล้ามเนื้อที่เล็กลง
โอ้จริงเหรอคะเนี่ย
ครับผม ใช่ครับผมน่าสนใจมาก
อืม มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากค่ะ
ใช่ดังนั้นคนที่มีกรามโครงสร้างใหญ่เนี่ยก็ไม่ต้องผิดหวังไปก็สามารถใช้โบท็อกซ์ช่วยได้
คือบางคนเนี่ยเขาจะเข้าใจว่าถ้ากรามใหญ่เนี่ยวิธีเดียวเลยคือต้องทุบเอา
อืม
อ่าอันนั้นคือแบบน่ากลัวมากที่เขาจะไปทำกันที่เกาหลี
<laughs> ใช่ครับผม
แต่อันนี้เออเพิ่งรู้ว่าโบท็อกซ์สามารถช่วยทำให้กล้ามเนื้อหรือว่ากระดูกเราเนี่ยโครงสร้าง
โครงสร้างเรามีการปรับตัวได้ครับผม
อืมอย่างนี้นี่เองแล้วถ้าสมมุติคนที่เป็นเรื่องของต่อมต่อมน้ำลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแล้วมันมีวิธีการยังไงคะ
อืม อืม จริงๆต่อมน้ำลายเนี่ยจะปิดอยู่ข้างบนกล้ามเนื้อนะครับดังนั้นการฉีดกล้ามเนื้อเนี่ยก็สามารถให้มีขนาดเล็กลงได้ส่วนหนึ่งครับผม
อืมค่ะ
ครับ
อันนี้คือเรื่องราวของโบท็อกซ์ต่อมาอยากรู้ค่ะอันนี้ได้ยินบ่อยมากร้อยไหมร้อยไหมอันนี้คือได้ยินว่าต้องเป็นคนที่มีอายุเท่านั้นทำแล้วถึงจะเห็นผลแต่ตอนนี้ก็เห็นสาวๆหลายๆคนไปทำเหมือนกันคือมันเป็นยังไงคะมันสามารถช่วยอะไรได้บ้าง
ใช่ อืม อืม ครับผมจริงๆไหมที่เราใช้ขอพูดเกริ่นนิดนึงว่าไหมเนี่ยมันเป็นไหมละลายนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยจะใช้เป็นไหมที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
พี ดี โอ นะครับ
อืม
Polydioxanone ซึ่งเป็นไหมละลายที่ปกติเราใช้ในการเย็บแผลผ่าตัดอยู่แล้วนะครับใช้ระยะเวลาประมาณหกเดือนตัวไหมนี่ก็จะละลายไปโดยธรรมชาตินะครับซึ่งการที่เราใส่เข้าไปใต้ชั้นผิวหนังระดับลึกเนี่ยครับจะเป็นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนรอบผิวหนังใต้เส้นไหมเรานะครับอีกทั้งก็คือจะช่วยยกกระชับนะครับบางคนช่วยผิวพรรณสดใสขึ้นช่วยรูขุมขนเล็กลงได้นะครับจริงๆไม่จำเป็นว่าจะต้องทำเมื่ออายุมากนะครับซึ่งตั้งแต่สาวๆบางคนต้องการปรับรูปหน้านะครับก็สามารถใช้ในการร้อยไหมในการปรับรูปหน้าให้กระชับขึ้นเรียวขึ้นนะครับส่วนคนที่มีอายุก็สามารถช่วยแก้ปัญหาเรื่องความหย่อนคล้อยได้เป็นอย่างดีนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ซึ่งการร้อยไหมสามารถทำหลายๆได้หลายช่วยแก้ปัญหาได้หลายอย่างอย่างเช่นต้องการยกคิ้วยกหางตานะครับยกร่องแก้มนะครับปรับรูปหน้าให้เรียวยาวขึ้นนะครับยกมุมปากก็ยังสามารถช่วยได้ครับผม
อ่า ค่ะ อ๋อคือช่วยได้ทั้งใบหน้าเลยไม่ใช่แค่เรื่องผิวผิวหิวย่นหรือว่าเรื่องหน้าใสอะไรก็แล้วแต่โอ้โหอย่างนี้ดีจังเลยถ้าสมมุติว่าโตไป
ใช่ครับ อืม
<laughs> ตาตกนี่ต้องมาขอร้อยบ้างแล้วนะคะอ่ะนั่นนี่คือคือเรื่องของร้อยไหมคือไม่มีอันตรายอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีอันตรายแน่นอนครับเพราะว่าไหมเนี่ยจะค่อยๆสลายไปตามธรรมชาติแต่ร่างกายจะมีการสร้างตัวคอลลาเจนขึ้นมาพันเส้นไหมแล้วก็คงอยู่ต่อไปครับผม
อืม อืม
แล้วก็หลังทำเนี่ยเรามักจะเห็นผลประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นก็ค่อยๆเห็นผลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตั้งแต่สองเดือนสัก
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกเดือนก็เริ่ม เก้าสิบ สิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ก็คืออ่าตัวร้อยไหมเนี่ยมันจะอยู่ได้นานสักเท่าไหร่คะ
เอ่อไหมเนี่ยประมาณ หก เดือน แต่ว่าร่างกายสร้างก็เกือบถึง สอง ปีเลยครับ
โอ้โหก็คือต้องมีการดูแลรักษาด้วยเหมือนกัน
อืม ใช่อย่างต่อเนื่องครับผม
อืมแบบนี้นี่เองนะคะอ่ะถ้าถ้าได้ยินอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันค่ะเป็นการฉีดฟิลเลอร์
ครับ
อันนี้ได้ยินบ่อยมากแล้วก็มีคนบอกว่าอันตรายแบบนั้นไม่ควรฉีดเยอะมากเลยอยากรู้จริงๆแล้วฟิลเลอร์จริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่คะ
ครับผม ฟิลเลอร์นะครับเป็นสารเติมเต็มนะครับที่สกัดมาจากเอ่อเป็นก็คือสาร hyaluronic acid หรือบางคนย่อว่า เอช เอ นะครับซึ่งจริงๆสารตัวนี้มันเป็นสารที่มีอยู่ในใต้ผิวเราธรรมชาติอยู่แล้วนะครับคือสารฟิลเลอร์สามารถใช้เติมเต็มตามร่องต่างๆของร่างกายเราซึ่งใช้กันมาเป็น
อ่าใช่ อ่า
สิบ กว่าปีเลยนะครับแล้วก็ผ่านการทดสอบนะครับว่าไม่มีเกิดการปฏิกิริยาแพ้หรือว่าไม่เกิดการตกค้างหรือทำให้เป็นก้อนต่างๆนะครับทั้งยังได้รับการรับรองนะครับจากองค์การอาหารและยาทั้งของสหรัฐสหรัฐอเมริกาเองแล้วก็ของไทยด้วยซึ่งมีความปลอดภัยแน่นอนนะครับซึ่งปกติเราจะใช้เติมเต็มอย่างเช่นคนที่มีปัญหาหน้าผากแคบนะครับ
อืม ค่ะ
ขมับตอบได้เลยร่องตาแก้มตอบนะครับร่องแก้มลึกนะครับช่วยได้ต้องการเสริมดั้งให้โด่งขึ้นช่วยได้เติมคางให้เรียวยาวขึ้นปรับรูปหน้าให้
อืม
V shape ขึ้นนะครับ
ค่ะ
ช่วยได้หมดเลยนอกจากนั้นเนี่ยยังมีการเอามาใช้ในเรื่องของการช่วยยกกระชับใบหน้านะครับใช่เราสามารถฉีดทั่วหน้าเป็นจุดเล็กๆอย่างเงี้ยครับเพื่อช่วยปรับให้หน้ามีความสดชื่นชุ่มชื้นขึ้นแล้วก็ดูใสขึ้นด้วย
ได้ด้วย ค่ะอันนี้คือการรักษาเนี่ยก็คือยากไหมคะอย่างฟิลเลอร์ตัวนี้
ไม่ยากครับวิธีการดูแลรักษาหลังฉีดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็โดยการต้องดื่มน้ำเยอะๆนะครับก็พยายามอย่างอื่นก็ทั่วไปปกติเลยหลีกเลี่ยงแสงแดดนะครับไม่ต้องนวดถูคลึงมากครับผมแล้วก็มาตามนัดที่หมอนัดมาติดตามดูอาการครับผม
ค่ะ อืม แต่คือแน่นอนทั้งสามตัวนี้ไม่มีอะไรที่อันตรายเลย
ไม่มีครับ
ค่ะ
คือจะต้องเรียนนิดนึงว่าเราจำเป็นจะต้องปรึกษาแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญนิดนึงครับเพราะว่าถ้าเราเอ่อฉีดเข้าไปโดนตำแหน่งเส้นเลือดนะครับคืออาจจะมีปัญหาอย่างเช่นฟกแค่ฟกช้ำนะครับแต่ว่าอาจจะเกิดอันตรายได้ถ้าเกิดสารเนี่ยเข้าไปในเส้นเลือดครับผม
อืมน่ากลัวเหมือนกันนะแต่ว่าก็ต้องกับคุณหมอที่เชี่ยวชาญจริงๆนะคะ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
มาในเรื่องต่อไปดีกว่าอันนี้ก็เรื่องของสาวๆเหมือนกันเรื่องสาวๆเนี่ยคือเขาจะมีปัญหาแบบหน้าไม่ใสหรือว่ามีฝ้ามีกระมีริ้วรอยอะไรแบบนี้ค่ะโดยเฉพาะเรื่องริ้วรอยเนี่ยเป็นปัญหามากแต่ทั้งหมดทั้งมวลคือทุกคนก็มีปัญหาเหมือนกันอันนี้เนี่ยทางคุณหมอมีนวัตกรรมอะไรที่แบบเจ๋งๆบ้างไหมคะ
อืมครับก็ปัญหานี้พบได้มากนะครับในบ้านเราเพราะว่าบ้านเราแดดร้อนแดดจัด
ใช่ ใช่เลยค่ะ
มากด้วยนะครับแล้วก็คนเอเชียเนี่ยเป็นผิวที่เกิดพวกฝ้ากระได้ง่ายอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
นะครับนอกเหนือจากการทายานะครับที่ช่วยเรื่องของลดรอยรอยดำอ่าสิวเอ่อรอยฝ้านะครับเอ่อเราก็จะอาศัยการอ่าทำพวกเลเซอร์ทรีทเมนต์ต่างๆช่วยนะครับอย่างเช่น
อืม
Q-Switch เอ็น ดี แยก พวกเนี้ยครับยิงตามรอยฝ้าหรือสามารถยิงทั่วหน้า
ค่ะ
เพื่อช่วยลดให้รอยดำรอยฝ้าเนี่ยจางลงได้ครับผม อืมแต่ก็ต้องทำต่อเนื่องแล้วก็อาจจะต้องอาศัยอย่างเช่นการหลีกเลี่ยงแสงแดดทาครีมบำรุงนะครับทาครีมเพื่อรักษาลดรอยริ้วเอ่อลดรอยดำร่วมด้วย
อืม อืมแล้วที่ได้ยินว่า Diamond Pure Aura เนี่ยเห็นได้ยินว่าแบบดีมากเลยตัวนี้คือเป็นยังไงบ้างคะ
อืม อ๋อครับผมตัวนี้มันจะเป็น Diamond Peel นะครับเป็นเกล็ดเอ่อเพชรนะครับซึ่งหัวมันเนี่ยจะเหมือนกับกรอนะครับให้พวกเอ่อคนที่มีปัญหาเรื่องของหลุมสิวนะครับเอ่อสีผิวไม่สม่ำเสมอเนี่ยครับให้ดีขึ้นทำให้หลุมพวกนี้ตื้นลงนะครับหน้าใสขึ้นครับผม
ค่ะ อืมก็คือเรียกว่าใช้เกล็ดเออ
อืม ใช่เกล็ดเพชรกรอทั่วเลยครับผม
เกล็ดเพชร อ๋อพอทำเสร็จออกมาเห็นผลแต่ครั้งแรก
ใช่ครับแต่ว่าไม่เจ็บนะครับไม่จำเป็นต้องทายาชาครับ
ค่ะอ๋ออันนี้อย่างนี้นี่เองนะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลนี่ทำได้หมดเลย
อืม ทำได้หมดเลย
<laughs> อย่างนี้ก็เป็นอะไรที่ชอบมากๆเลยนะนวัตกรรมของไทยเรามีอะไรที่หลากหลายแล้วก็ล้ำหน้าไม่แพ้คนอื่นเลยเหมือนกันเนาะคุณหมอ
ใช่ครับผม
ค่ะ
ก็อยากจะฝากนิดหนึ่งว่าเอ่อถ้าเราสนใจนะครับก็อยากจะต้องแนะนำให้เข้ามาปรึกษาแพทย์ก่อนสอบถามข้อมูลให้ชัดเจนพยายามศึกษานะครับค้นคว้าสิ่งที่เราต้องการจะทำนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็อาจจะสอบถามว่าเออเกิดผลข้างเคียงอะไรได้บ้างนะครับจะต้องมีข้อมูลนิดหนึ่งครับเพื่อจะได้เลือกได้อย่างถูกต้องครับผมแล้วก็ต้องเอ่อสอบถามถึงผลิตภัณฑ์ที่ใช้ว่าผ่านการรับรองขององค์การอาหารและยาหรือเปล่านะครับแล้วก็เลือกสถานพยาบาลที่ได้มาตรฐานด้วยครับผม
อืม อืม อ๋ออย่างนี้นี่เองนะคะไงก็ดูกันให้ดีๆเนาะจะได้มีผิวหน้าที่สวยซะอย่าง
ใช่
Serenade Clinic อย่างนี้นะคะวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะคุณหมอวิมที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรมต่างๆที่เราสามารถสวยซะได้อย่าง Serenade Clinic เลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ และวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาทาง Serenade Clinic ได้ส่งทีมแพทย์ไปร่วมงาน Third It Camp ซึ่งจัดโดยสมาคมเวชศาสตร์เครื่องสำอางแห่งประเทศไทยที่เซ็นทรัลแกรนด์โฮเทลเซ็นทรัลลาดพร้าวนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะคุณหมอเนี่ยจะได้มีเทคนิคแล้วก็นวัตกรรมต่างๆมาใช้กับพวกเราได้อย่างตรงจุดกันแล้วล่ะค่ะ สวยซะนี่คุณผู้ชมค่ะใครที่มีข้อข้องใจอะไรหรือว่าสงสัยอะไรนะคะถามกันเข้ามาได้ทุกช่องทางของเราเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์เอ่ยนะคะหรือว่าแฟนเพจ Facebook หรือจะโทรศัพท์กันเข้ามาก็ได้เช่นเดียวกันและอย่าลืม ไลน์ ของเราค่ะก็ถามได้ด้วยเช่นเดียวกันเหมือนกันนะคะอ่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย หมดเวลาอีกแล้วอะเร็วเหลือเกินนะคะครั้งหน้าเรามีอะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกนะต้องคอยติดตามกันรับรองว่าเด็ดแล้วก็แซ่บแน่นอนเลยล่ะค่ะเรื่องของความสวยความงามจะไม่ไปไหนเพราะเราสวยซะ
แต่ว่ายังไงนะคะก็มาติดตามกันได้ทุกๆวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยค่ะ ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงถึงบ่ายสองและรีลันในช่วงเวลาหกโมงตรงถึงหนึ่งทุ่มตรงอีกด้วยค่ะ ที่ช่องนี้เลยค่ะ สวัสดี Say Hi ไอ พี เอ็ม ที วี สามสิบสอง นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กล้วยหอมขอไปสวยซะกันต่อแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ